รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขครับในรายการกฎหมายสบายสไตล์ธนานั่นเองครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าถึงกฎหมายได้ง่ายยิ่งขึ้นครับเปรียบเสมือนกับเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ ฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บเลยครับและแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่ใจกลางเมืองครับห้างสรรพสินค้าระดับ high-end นั่นก็คือ Central Embassy นั่นเองครับแล้ววันนี้เหมือนเดิมครับผมมีข่าวสารแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจในตอนนี้เนี่ยมาให้กูรูของเราเนี่ยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับด้านกฎหมายด้วยครับซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากกูรูธนาของเรานั่นเองครับอาจารย์ธนาครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับกูรูเรื่องกฎหมายนะครับผมคนที่ผมเนี่ยอยากเจอมาตั้งนานแล้วก็เป็นแฟนคลับของอาจารย์กันนานมากแล้วครับผมนั่นก็คืออาจารย์ธนาเบญจาธิกุลครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณท็อปครับ
โอ้โห
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหนี่การเป็นการที่เราเจอกันครั้งแรกเลยนะครับอาจารย์
แน่นอนครับ เพราะเราไม่เคยเจอมาก่อน
<laughs> ครับผม
ปกติผมก็จะมีพิธีกรผู้หญิงนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนรสนิยมมาเป็นพิธีกรผู้ชาย
โอ้โหเปลี่ยนบ้างครับอาจารย์ครับผมนะฮะมานั่งคุยกันครับผม
<laughs> ครับถ้าเรา เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกครับ เพราะรายการเราก็ปรับเปลี่ยนใหม่อืม
ครับ ครั้งนี้ง่ายและสะดวกรู้มากกว่าเดิมครับอาจารย์เปรียบเสมือนกับคุณเดินออกจากบ้านไปเข้าร้านสะดวกซื้อซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด่
ใช่ ใช
คุณจะได้หยิบของกลับบ้านแต่ถ้าดูรายการเราคุณจะหยิบเอาความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยกลับบ้านติดมือโดยบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำวันนี้ผมอยากให้บรรยากาศมันสบายๆหน่อยผมเลยแบบนัดอาจารย์เนี่ยมาอยู่ที่ร้านแบบมาจิบชงจิบชาร้านนี้ชื่อว่า Chicaricious Dessert Bar ครับผม
อืม ร้านอะไรฮะ โอ้อยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ ที่นี่ครับผมเซ็นทรัลเอมบาสซีครับโอ้โห
โอ้โห ผมดู
ห้างเขาเรียกว่า
ผมทานแล้วนะครับนะอร่อยผมเป็นคนชอบกาแฟชอบชาอยู่แล้วครับ
หรูมากอร่อยไหมครับอาจารย์ หอมครับหอม อ๋อ
นะฮะ
อันนี้ของผมเป็นชาขาวครับใช่ครับผมแต่กินไปแล้วตาไม่ขาวครับผมนะฮะ
ครับอืม <laughs>
กฎหมายสะดวกรู้โดยกูรูธนา
ครับ
พูดถึงเรื่องราวประเด็นตอนนี้ดีกว่าครับอาจารย์เอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะฮะอาจารย์จะเห็นว่าข่าวที่มันออกมาเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับพวกเรื่องสายการบิน
อืม ใช่
ล่าสุดเลยครับอาจารย์ผมไปเจอข่าวข่าวหนึ่งที่
อืม
มันเกิดที่ในประเทศไทยของเราเกิดกับสายการบิน low cost บริษัทหนึ่งครับ
ครับ
ที่ เหตุการณ์นี้น่ากลัวตรงที่ว่าเกิดขึ้นระหว่างเครื่องเนี่ยกำลัง take off ขึ้นแล้วคือบินอยู่บนอากาศแล้วอะครับ
อืม
นะฮะคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ที่ผมอ่านข่าวมาก็คือมีสามีภรรยาคู่หนึ่งครับที่เป็นชาวจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาเหมือนแบบไม่พอใจเรื่องของตำแหน่งที่นั่ง
อืม
เขาอยากจะนั่งด้วยกันก็เลยแบบเหมือนโวยวายให้พนักงานต้อนรับเนี่ยเปลี่ยนที่นั่งให้นั่งด้วยกันหน่อย
อืม ครับ
คราวนี้เนี่ยพนักงานเนี่ยก็เปลี่ยนให้แล้วแต่ด้วยความที่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมแทนที่เรื่องจะจบผู้หญิงสั่งเอาเอาน้ำน้ำร้อนเนี่ยจะมาต้มมาม่า
อ่า
พอเขาเสิร์ฟน้ำร้อนมาปุ๊บผู้หญิงจีนคนนี้เอาน้ำร้อนสาดเข้ากับพนักงานต้อนรับ
โอ้โห
เรื่องไม่จบเท่านี้ครับอาจารย์ครับ
อืม
ฝ่ายผู้ชายเองขู่ขึ้นมาว่าจะระเบิดเครื่องบินครับอาจารย์
โอ้โห นี่ครับ ก็เป็นเครื่องบินไทยใช่ไหมอากาศยานไทยนะฮะแต่ว่าอยู่ในต่างประเทศ
ซึ่งใช่ ใช่ครับ คือตอนเนี้ย
อย่างนั้น
คือตอนเนี้ยเขาบินขึ้นผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนนี่เลยผมจะมาถามอาจารย์ว่าเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้กฎหมายจัดการเนี่ยเป็นกฎหมายจัดการทางไหนทางต้นทางหรือว่าทางปลายทางก็คือสายการบินนี้เนี่ยจะบินจากกรุงเทพไปนานกิง
อืม ความผิดเกี่ยวกับอากาศยาน
ครับ
เครื่องบินก็คืออากาศยานมีสัญชาตินะ
ครับผม
อ่าเหมือนเราได้เกิดในประเทศไทยก็มีสัญชาติไทย
ฮะ ครับ
เครื่องบินก็เหมือนกัน
ครับผม
นะ ต้องจดทะเบียนว่ามีสัญชาติไหนอ่า
อืมครับ
ถ้าเครื่องบินของสายการบินไทยนะแน่นอนก็จดสัญชาติไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นหากมีการกระทำความผิดในอากาศยานไทย
ครับผม
ไม่ว่าอยู่ที่ไหน
อือฮึ
ก็ถือว่า กระทำความผิดในประเทศไทย และต้องรับผิดตามกฎหมายไทย
อ๋อ อ๋อครับอืม
ต่อไปก็คือว่า
ครับ
เกี่ยวกับอากาศยานเนี่ย
ครับ
ก็มีกฎหมายเฉพาะเกี่ยวกับอากาศยาน
ครับ อะฮะ
เป็นความผิดบางประการเกี่ยวกับอากาศยาน
ครับผม
ก็หมายถึงว่า ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในอากาศยานแล้วเนี่ย
ครับ
นะ ถ้าเกิดคุณเกิดขู่ว่าจะประทุษร้าย
ครับผม
จะทำร้ายร่างกาย
ครับ
นะฮะ หรือไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย
ครับผม
ก็จะมีความผิดจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีและขู่ว่าจะจะระเบิดจะนู่นนี่ขู่ว่าจะกำลังประทุษร้ายอย่างเงี้ยนะฮะแค่ขู่ก็ใช้กำลัง
ครับ แค่ขู่
ก็มีความผิดแล้วโทษน้อยไหม
อืม
หนึ่งปีถึงสิบปีน้อยไหม
อืม ไม่ไม่
ขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายขู่ว่าจะระเบิดเครื่องบินเนี่ย
อืม อืมไม่ไม่น้อยครับอาจารย์
โอ้เขากำลังแก้นะ
แก้ให้มันหนักขึ้นเหรอครับ
อ่า ต่อไปนี้นะครับถ้าเกิดไปขึ้นไปถึงเครื่องบินอากาศยานไทยแล้วขู่ว่าจะระเบิดเครื่องบินแค่ขู่นะ
ครับ ครับผม แค่ขู่ครับ
จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต เออตอนนี้สนชเขากำลังแก้
<laughs> แหม
นี่ก็คือเป็นกรณีที่
อ๋อ ครับ
หากกระทำความผิดในอากาศยานซึ่งมีสัญชาติไทยทีนี้ถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
ผู้โดยสารกระทำความผิดในอากาศยานต่างประเทศ
ครับ ครับผม
ก็คือในเครื่องบินต่างประเทศเนี่ย
ครับผม
พอกระทำความผิดในน่านฟ้าใช่ไหม
ครับ
แตะปั๊บแตะรันเวย์ไทย
ครับ
แล้วผู้กระทำความผิด
ครับ
นะยังอยู่ในเครื่องบินนั้น
ครับ
ก็ต้องรับผิดตามกฎหมายไทยอีก
อ๋อ คือแตะแล้ว ลงรันเวย์แล้ว
ใช่ลงในพื้นดินแล้วก็ผู้กระทำความผิดยังอยู่ในเครื่องบิน
อืม
แม้ว่าจะเป็นอากาศยานของต่างประเทศก็ต้องรับผิดในประเทศไทยหากอากาศยานหรือเครื่องบินลำนั้นได้ลงสู่พื้นดินไทยและผู้กระทำความผิดยังอยู่ในเครื่องบิน
ครับ อืม
เห็นไหมครับ
ก็ ก็คืออยู่ในแผ่นดินเราเต็มตัวแล้วแหละ
ใช่นะฮะทีนี้เมื่อกี้หลักของเขาก็คือถ้าเกิดกระทำความผิดในอากาศยานไทยแม้ว่าอยู่ในดินแดนของประเทศไหนก็ถือว่ากระทำความผิด
ถูกไหมครับผมอืมครับ ครับ ครับ ในไทย
ในประเทศไทยและต้องรับโทษในประเทศไทยแต่ถ้าเป็นอากาศยานต่างประเทศนะครับอากาศยานต่างประเทศนั้นบินเข้าสู่ประเทศไทยแล้วแตะพื้นดินประเทศไทยแล้วผู้กระทำความผิดนั้นยังอยู่ในเครื่องบินในอากาศยานนั้นก็ต้องรับผิดตามกฎหมายไทยด้วย
ครับผม ครับผม ครับ อืม เครื่องบิน นี่แหละครับผม เป็นเรื่องกฎหมายรอบตัวใกล้ตัวที่สามารถเข้าใจได้ ฟังครั้งเดียวก็เข้าใจแล้วครับผม ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และไม่ใช่เรื่องยากด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราพักเครื่องเครื่องบินแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์ครับ ผมอยากจะบอกช่วงหน้าครับ ผมรอมานานแล้ว
เจอสาวอีกแล้ว
มีสาวสวย
<laughs> นั่นแน่
มีสาวสวยครับผมจัดมาครับ เขาจะมาพร้อมกับปัญหาทางกฎหมายมาให้อาจารย์เนี่ยแหละครับ ช่วยคลี่คลาย ช่วยแก้ข้อสงสัยหน่อยดีกว่าครับ
อืม ได้ครับยินดีเลย
ครับผมตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับกลับมาอยู่ในช่วงนี้ครับ สะดวกรู้สะดวกแชร์ครับ และแน่นอนตอนนี้ผมนั่งอยู่กับ อืม แขกรับเชิญ สาวสวยเป็นพริตตี้เงินล้านครับผม โอ้โห สุดยอดมากๆเลย นิกกี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อื
สวัสดีค่ะ
ม
สวัสดีครับ
อาจารย์
และเน็ตไอดอลสาวที่สะดวกจะแชร์เรื่องราวส่วนตัวกับเราในวันนี้ก็คือ นิกกี้ ณัฐนิชา สกุลจารุพงศ์ เน็ตไอดอลสาวพราวเสน่ห์ที่มีคนติดตามมากมาย นอกจากนี้เธอยังเป็นพริตตี้เงินล้าน ระดับท็อปที่หนุ่มๆหมายปอง ตอนนี้เธอมีผลงานมากมาย ทั้งเล่นละคร งานถ่ายแบบ นางเอกมิวสิกวิดีโอ และ เอ็ม ซี เรียกได้ว่าใครที่ไม่รู้จักเธอเนี่ยถือว่าเอาสุดๆเลยครับอ่ะตอนนี้นิกกี้ครับทำอะไรอยู่บ้างครับผลงานมีอะไรบ้างครับ
ผลงานต้องบอกเลยนะคะ หลักๆเลยก็คือกี้อ่ะเป็นเหมือนคล้ายๆสหวิริยา
นะครับ
<laughs> คือทำหลายอย่างมาก
สหวิชาชีพ
สหสหวิชาชีพเงี้ยเหรอครับ
สหวิชาชีพ
คือเยอะมาก
อ่
เพราะว่า
ครับผม
า
ไม่ว่าจะเป็นยืนเฝ้ารถตามงานมอเตอร์โชว์แล้วก็เป็นพนักงานล้างรถตามงานอีเวนต์เล่นละครถ่ายซิทคอม
อืม
เป็นพิธีกร
โอ้โห โอ้โห
ค่ะ แล้วก็
นี่แสดงว่าเงินไหลมาเทมามากกว่าทนายความอีกนะเนี่ย
แน่นอนที่เขามาหาอาจารย์วันนี้เขาแบกเรื่องความทุกข์มาหาอาจารย์ให้อาจารย์ช่วยแก้อย่างแน่นอน
โอ้นั่นน่ะสิ
หนักอกมากเลยค่ะ
เออวันนี้มีอะไรครับ
หนักอกมากเลย
หนักอกมากเลยค่ะ
อืม
เช่นเรื่องที่เออจริงๆแล้วกี้ก็เจอมาตลอด แล้วก็พริตตี้ทุกคนก็เจอดาราก็เจอนะคะ
คือ
ครับ
คือการเอารูปไปแอบอ้าง
อ่า
ในคอมพิวเตอร์นะคะ
แต่แอบอ้างอะไรดีกว่า
ก็
ว่าไปทำสิ่งที่ไม่ดี
อืม
หนึ่งเอารูปกี้ไปเหมือนลงโพสต์ขายตัว
อ๋
เฮ้ยโอ้โหเรื่อง
ใช
อ
นี้เรื่องใหญ่นะครับอาจารย์
่
ครับ
ครับ
ค่ะขายตัวแล้วก็ลงโพสต์ประมาณแบบว่าเออเรียนอยู่เมืองนอกเออแล้วก็แอบคุยกับผู้ชายแล้วบอกว่าจะกลับมาเดือนนี้เดือนนี้แล้วก็ให้โอนเงินมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับ
อ๋ออาจารย์นี่นี่
คือ ใช่
มิจฉาชีพแล้วนะครับ
ครับก็การที่นะครับนำรูปของน้องนิกกี้นะ
ครับผม
ไปโพสต์ในลักษณะว่าอาจจะประกอบอาชีพหรือทำอาชีพซึ่งผิดจารีตประเพณีนะเป็นจุดๆๆอะไรเงี้ยนะ
ครับผม ครับผม
อย่างเงี้ยนะถือว่ามีความผิดฐานหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม
ครับผม
ทำให้น้องนิกกี้เสียหายเสียชื่อเสียง
อือฮึ
ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีเพราะว่าถือว่าเป็นการโฆษณาด้วยนอกจากนั้นก็ยังมีความผิดอีก
ครับผม
ตามกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
ก็คือว่าการที่นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วทำให้น้องก็เสียหาย
อ่า
ด้วย
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนอกจากนั้นแล้วนะก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ด้วย
อืม
ก็คือเป็นการกระทำโดยละเมิด
ครับ
น้องนี่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้นะ
อ๋อก็เลยโยนไปทางฝั่งแพ่ง
เพราะมันเป็นความเท็จแต่ต้องฟ้องเสียภายในหนึ่งปี
ครับ
นับตั้งแต่รู้ว่ามีการกระทำความผิดแล้วใครเป็นผู้กระทำความผิดเดี๋ยวนี้เขาสามารถตรวจได้นะครับว่ามาจาก ไอ พี ไหนก็คือเขาตรวจย้อนกลับไปเลยแล้วเขาก็รู้ว่าเริ่มแรกมาจากโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ของ
ครับ
โอ้
ใคร
เครื่องใครใช่ไหมครับผม
หมายถึงตำรวจเป็นคนเช็คให้เราหรือว่าไงคะ
ตำรวจเช็คให้สิครับ
เหรอคะ
ได้เลยครับ
ตำรวจมีหน้าที่อยู่แล้วครับ
อ๋อ อื
นี่นี่ถ้าเกิดที่อาจารย์พูดมานะครับนิกกี้คือมีสองอันแรกเลยคือหมิ่นประมาทถูกไหมครับอาจารย์
ม
มีความผิดทางอาญาหมิ่นประมาท
ทางอาญาหมิ่นประมาท
และมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
พรบคอมพิวเตอร์สองอัน
นะฮะแล้วก็สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งได้
ครับผมนี่ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยโทษจำคุกกี่ปีแล้วครับเนี่ยอาจารย์
โทษจำคุกก็คือถ้าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็จำคุกไม่เกินสองปี
สองปีครับ
โอ้
ถ้าเป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์ก็คือนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยจำคุกไม่เกินห้าปี
ครับ ครับผม เจ็ดปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าที่เจอมานักเลง
แต่เป็นความผิดเขาเรียกว่าเป็นความผิดกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท
อื
เขาเรียกว่าให้ลงโทษบทหนัก
ม บทหนักอ๋อ
ก็คือไม่เกินห้าปีนั่นแหละ
ห้าปีอ๋อโอเคครับ
แปลว่าที่เขาเอ่อโพสต์กลับมาในข้อความว่าก็หาตัวฉันให้เจอสิฉันอยู่หลังคอม
โอ้เจอครับ
อืม
นะคะ
ครับผม
อย่าเข้าใจนะครับว่าน้องเขาบอกว่าเวลาโพสต์เข้าไปเวลาจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยหาตัวฉันไม่เจอเจอแน่นอนครับ
อืม
เชื่อไหมคะว่าเนี่ยอาจารย์อ่ะทำบุญ ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ
นะครับ
เพราะว่า
ผม
อืม
หนูอ่ะแบบเจอคำแบบเหมือนเราเป็นพริตตี้ใช่ไหมคะแล้วก็มี
ครับ
เอฟ ซี เยอะและ เอฟ ซีบางทีก็โดนแกล้งเยอะรวมถึงตัวหนูด้วยเขาไม่เคยรู้เลยว่าเรื่องนี้เราสามารถทวงสิทธิ์ได้
อืม อืม อย่างนิกกี้มาวันนี้นะฮะกระจ่างหมดถูกไหมครับ
ก็ยังไม่หมดค่ะ
อ๋อไม่หมดอีกเหรอ
มีเรื่องอะไรครับ
ก็ยังสงสัยถามแทนน้องๆที่แบบเออโอเคไม่มีตังค์ซื้อคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยถ้าเขาไป
ถ้า
อ่า
เล่นที่ร้านเกมเงี้ยเช็คได้ไหมคะ
ได้
อืม
การที่คุณจะเปิดร้านบริการซึ่งเขียนว่าร้านเกมหรือบริการคอมพิวเตอร์บริการอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
ที่เราเช่าเป็นห้านาทีสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ร้านเหล่านี้ต้องจดทะเบียนนะ
ครับผม
อ่าต้องไปลงทะเบียนต่อสถานีตำรวจท้องที่นั้นว่าคุณจะเปิดร้านชื่ออะไรอยู่ตรงไหนทำแผนที่มา
ครับ ครับ ครับผม ครับ
แล้วในกรณีที่ลูกค้าเข้าไปใช้บริการต้องทำบันทึกว่าลูกค้าที่เข้าใช้ใช้บริการนะ
ครับ ครับ
ชื่ออะไร
ครับผม
เวลาไหน
เวลาไหนใช้บริการไปกี่นาทีไปกี่ชั่วโมง
ครับ ครับผม
ต่อจากนั้นแล้วร้านเกมต่างๆก็ต้องมีกล้อง
กล้องวงจรปิดในร้าน
กล้องซีซีทีวีบันทึกไว้
ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นไปที่ไหนอะไรยังไงเขาก็สามารถตรวจสอบได้กรณีที่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท
ค่ะ
ก็อาจยอมความกันได้ความ
ครับผม
อืม
ผิดนั้นฐานหมิ่นประมาทนั้นถ้าเกิดผู้เสียหายยอมความ
ครับ
ก่อนที่จะถึงตำรวจใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนหรือหลังก็แล้วแต่
อืม
ครับผม
ความผิดอาญาก็ระงับไป
ครับ
อืม
เพราะว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทถือว่าความผิดอันยอมความได้แต่
อืม
อืมครับ
ในความผิดบางประเภทเช่นความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นความผิดซึ่งยอมความไม่ได้
อื
อืม
แม้หนูจะไม่เอาความเขาตำรวจก็ต้องดำเนินการไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ม
อ
ยอดเลยอ่ะโอ้โหวันนี้แบบว่าไม่เสียแรงที่รถติดมาก
ื มนะฮะ ครับผมกระจ่างไหมฮะนิกกี้
กระจ่างมากค่ะใช
ทุกอย่างเลยนะครับรู้แล้วใช่ไหม่ว่าขั้นตอนต่อไปควรจะต้องทำยังไงดำเนินการยังไง
ใช่ก็คืออ่ะงั้นเดี๋ยวสรุปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะถ้าเกิดเรื่องนะคะก็ไปสนก่อนอันดับแรก
ถูกไหมครับ อืม ใช่ครับ
ใช่
แล้วรวบรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เรามีให้
ครับ
อืม
ตำรวจ
ครับผม
ครับ
นะคะแล้วก็เอ่อรอให้ตำรวจดำเนินการต่อ
ถูกต้อง
ใช่
แต่
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ใช่ซึ่ง
ครับ
ครับผม
ฟังนะคะ เอฟ ซี
ครับผม
เราไม่ใช่ผู้ถูกกระทำแล้วถ้าเกิดว่ามีกรณีอย่างนี้นะคะเราเอาเรื่องได้ยิ่งทำจากคอมพิวเตอร์แล้วอาจารย์ยืนยันแล้วว่าเช็คได้นะคะคุณอยู่ที่ไหนเราเช็คได้
อืม
ใช่
อืม
อยากให้อาจารย์เตือนนักนักเรียนคีย์บอร์ดนิดนึงได้ไหมว่า
อืม
ถ้ากำลังจะเป็นเด็กแล้วเพิ่งแบบเห็นรุ่นพี่ทำแล้วอยากจะเออ
ริเริ่มริเริ่มริเริ่ม
อยากจะให้ไม่ได้ขู่นะแต่อยากให้พูดหน่อย
ผมก็เกรง กลัวเยาวชนเด็กและเยาวชนบางทีก็ไม่รู้นะครับอยู่บ้านวันนี้โรงเรียนปิดก็โพสต์ไปนะครับ
ครับ นะ อ่า
เขียนไปแล้วไปทำการหมิ่นประมาทคนอื่นแล้วเป็นความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
ก็หลานๆลูกๆกันนะครับก็อย่ากระทำนะครับมันก็จะเกิดมีความผิดทางอาญาอาจจะมีโทษถึงจำคุกได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็
ครับ อืม เออ
คอมพิวเตอร์มันก็มีประโยชน์เราก็แสวงหาอะไรที่เป็นความรู้ใส่ตัวดีกว่า
ครับ
ดีกว่าไปกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดความเสียหายกับผู้อื่น
ค่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะมันไม่ได้ผลดีเลย
ใช่แล้ว
ใช่
กับผู้อื่นแล้วแถมไม่ผลดีกับตัวเองด้วย
เพราะว่ายิ่ง
ถูกต้องครับผม
เพราะ
ถ้าเกิดมีแบ็คลิสต์เคยมีข้อหามันก็จะแบบยิ่งเสียประวัติเนาะอาจารย์
ใช่
ต้องครับนะฮะ
นะฮะ อ่า
อืม
นี่แหละครับผมวันนี้นะครับผมต้องโอ้โห
อ่า
ขอบคุณอาจารย์ธนาอย่างมากเลยนะฮะที่
สุดๆค่ะ
ทำให้นิกกี้เนี่ยกระจ่างขนาดนี้และที่สำคัญครับอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญเราด้วยพี่นิก
ใช่ อ่า
ครับ
กี้นี่เองนะ
ค่ะ
นิกกี้
ครับเพราะว่าเอาเรื่องราวประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยมาแชร์ให้คนอื่นเนี่ยได้เป็นเหมือนแบบได้เป็นตัวอย่างอะนะฮะเพราะว่า
ค่ะ หนูบอกเลยนะคะว่ามันไม่มันเป็นเหมือนกับ
อืม
อืม
การทำบุญอย่างหนึ่งเลยนะอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เพราะว่าชี้ทางสว่าง
อืม
เหมือนคน
อ่า
ครับผม
เราเดินไปแล้วหลงทางหลงทางแล้วก็เดินกลับบ้านตัวเองเหมือนเดิมเนี้ยแต่อันเนี้ย
อาฮะ
เอ่อกี้บอกเลยแม้กระทั่งตัวกี้เองอ่ะก็ชัดเจนแล้วว่ากฎหมายไม่คุ้มครองคนไม่ดีนะคะ
ครับ
นี่
ต้องครับผมนี่นะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนิกกี้มากนะฮะ
โอเคครับ
อ่าดีค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณอาจารย์ธนานะครับผมที่ทำให้เรื่องราวแบบนี้เนี่ยกระจ่างแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอประสบการณ์คล้ายๆกับนิกกี้นะครับก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ยการดำเนินเรื่องจะต้องทำอย่างไรบ้างแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยกลับมาอยู่กันต่อกับรายการครับ
ครับยินดีครับ
อกเบาไปเยอะเลยค่ะ
<laughs>
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงสะดวกรู้ทั่วโลกวันนี้ค่ะ นุ่มก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้ถึงกฎหมายแปลกๆที่มีอยู่ทั่วโลก ซึ่งคุณผู้ชมนั้นต้องร้องว่าเอ๊ะกฎหมายแบบนี้มีขึ้นอยู่บนโลกของเราจริงหรือ และในวันนี้ค่ะ นุ่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่บ้านของลุงเคนประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ไปดูกันนะคะว่าที่อเมริกานั้นมีกฎหมายแปลกๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปติดตามกันค่ะ
ด้วยความที่พื้นที่กว้างมาก ประเทศสหรัฐอเมริกาจึงมีความแตกต่างกันไป ทั้งทางด้านภูมิประเทศและวัฒนธรรม เขาเลยมีกฎหมายเฉพาะตัวประจำรัฐ ซึ่งแต่ละรัฐก็มีกฎหมายแปลกๆเฉพาะตัวครับ เริ่มที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า เขามีกฎหมายห้ามจามในที่สาธารณะ กฎหมายแบบนี้ก็มีด้วยเหรอครับ แบบนี้เนี่ยใครเริ่มรู้สึกตัวเองว่าไม่สบาย และคันจมูกจนมีโอกาสจามสูง คงจะต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ห้ามออกไปไหนเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเผลอไปจามเข้า ก็จะมีความผิดนะครับ ต่อมาครับเราจะไปที่รัฐมิชิแกนกันบ้างครับ ซึ่งมีกฎหมายว่าห้ามมิให้หญิงสาวถกกระโปรงสูงกว่า หก นิ้ว แม้ว่าหล่อนจะเดินข้ามขี้โคลนก็ตาม แหมสงสัยว่าคนที่บัญญัติกฎหมายนี้ขึ้นมาเนี่ยจะต้องหวงภรรยาหรือลูกสาวแน่ๆเลยนะครับ ออกกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้โชว์เรียวขามันซะเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับกฎหมายแปลกๆที่นุ่มนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะบางเรื่องก็อาจจะดูแปลกไปสักนิดนึงค่ะแต่นุ่มเชื่อว่าเรื่องของกฎหมายนั้นต้องมีที่มาที่ไปและมีเหตุผลอันสมควรนะคะที่นำมาบังคับใช้ในแต่ละประเทศนั้นๆค่ะ แล้วในวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมในช่วงของสะดวกรู้ทั่วโลกนะคะเดี๋ยวครั้งหน้านุ่มจะนำเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นต้องกลับมาติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับวันนี้
ครับก็บอกแล้วว่าท่านผู้ชมนะ กฎหมายใกล้ตัวสะดวกรู้
ครับ
โดยกฎหมายสบาย
สไตล์ธนานั่นเองครับผมใครที่คิดว่าเรื่องกฎหมายนะครับเป็นเรื่องที่ไกลตัวแล้วก็เข้าใจยากดูรายการเราแล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดทันทีครับเพียงแค่คุณเปิดมาคุณจะรู้เลยว่าการรู้กฎหมายเนี่ยแหมมันอยู่รอบตัวสะดวกมากเลยนะครับเหมือนกับคุณเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแถวบ้านคุณแค่เดินเข้าไปคุณก็จะได้ความรู้ติดตัวออกมาอย่างแน่นอนครับแต่วันนี้ครับอาจารย์ในรายการของเราเนี่ยหมดเวลาลงแล้วครับขอบคุณสถานที่ที่นี่ด้วยนะครับผมเซ็นทรัลเอมบาสซีครับแล้วก็ร้านที่ให้เราเข้าไปนั่งจิบชาอร่อยๆนะครับชิคการิเชียนั่นเองครับผมขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆพิธีกรหญิงด้วยนะครับจากโตเกียวรันเวย์ครับและกลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่นะครับในรายการกฎหมายสบายสไตล์ธนาทุกวันอาทิตย์
สไตล์ธนา ครับ ครับ
หกโมงสิบห้า ทางททบห้าวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญและถ้าโทรมานะฮะนอกจากทำให้เดือดร้อนรำคาญแล้ว
ครับผม ครับผม
ยังมีลักษณะดูหมิ่นซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน
ครับ ครับ
หนึ่งพัน บาท